ประวัติหลวงปู่สวง เทวดาเดินดินหลวงปู่สวงที่เรารู้จักกันในนามนี้ในปัจจุบันนั้นเมื่อก่อนนี้ชาวบ้านในท้องถิ่นอำเภอขุขันธ์และอำเภอใกล้เคียงที่มีภูมิลำเนาอยู่แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรัก พนมดองแรก ซึ่งเป็นแนวเขตแดนระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยมักจะเห็นท่านเป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรมพักอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่นาของชาวบ้านโคกและเวียนไปที่นั่นที่นี่บ้างนานๆจะกลับมาเห็นในที่เดิมอีกในสายตาและความเข้าใจของชาวบ้านในสมัยนั้นมองค์ท่านในฐานะผู้มีคุณวิเศษเหนือคนทั่วไปและเรียกขานว่าลูกอวเบาะหรือลูกตาเบาะเป็นภาษาเขมรหมายถึงพระดาบที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำเขาลำเนาไพรในสมัยนั้นยังมีป่าพันไม้อุดมสมบูรณ์และสัตว์ป่านานาพันธุ์ได้มีลูกศิษย์ติดตามหลวงปู่เดินธุดงค์ตามป่าเขาแถบชายแดนไทยและตลอดจนถึงประเทศเขมรแต่ก็อยู่กับหลวงปู่ได้ไม่นานจำต้องกลับบ้านเนื่องจากทนคอความยากลำบากไม่ไหวหลวงปู่จึงเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆตามลำพังเป็นส่วนมาก ไม่มีใครทราบถิ่นกำเนิดและอายุของหลวงปู่ที่แท้จริงได้รู้แต่ว่าหลวงปู่เป็นชาว เขมรต่ำได้เข้ามาในประเทศไทยนานแล้วคนแก่คนเฒ่าผู้สูงอายุที่เคยเห็นท่านเล่าบอกว่าตั้งแต่เป็นเด็กๆเกิดมาก็เห็นท่านในสภาพลักษณะเหมือนที่เห็นในปัจจุบันถ้าผิดจากเดิมไปบ้างก็เล็กน้อยเท่านั้นประกอบด้วยหลวงปู่เป็นคนพูดน้อยและไม่เคยเล่าประวัติส่วนตัวให้ใครฟังจึงไม่มีใครที่จะสามารถรู้อายุและประวัติที่แท้จริงของท่านได้ ชาวบ้านแถบนี้พบเห็นหลวงปู่บ่อยๆที่ชายป่าบ้านตะเคียนรามวัดตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์บ้านลุมพุกบ้านโคกโพนตอกันทรามอำเภอขุขันธ์และหมู่บ้านอื่นๆเกือบทุกหมู่บ้านในบริเวณตลอดแนวชายแดนท่านจะเดินทางไปมาอยู่ในบริเวณแถบนี้โดยตลอดแต่ก็จะไม่อยู่เป็นประจำในที่แห่งเดียวเป็นเวลานานๆบางทีหลวงปู่จะหายไปนานถึง 2-3 ปีถึงจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าหลวงปู่ไปอยู่ไหนมาในช่วงหลังมานี้พบหลวงปู่จำอยู่ในกระท่อมในนาบริเวณต้นโพบ้านขยองวัดโคกแก้วบ้านโคกเจริญกระท่อมกลางนาระหว่างบ้านละลมกับบ้านจะบากกระท่อมบ้านรุนอำเภอบัวเชษและบ้านอื่นๆอีกในท้องถิ่นเดียวกันนี้ในระยะหลังนี้ได้มีผู้ปวารณาเป็นลูกศิษย์อาสาขับรถให้หลวงปู่ได้เดินทางไปในที่ต่างๆทำให้มีผู้รู้ จักหลวงปู่มากขึ้นไปเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยในแต่ละวันจะมีผู้เดินเมื่อเสร็จแล้วก็ให้ลูกศิษย์หามท่านออกมาจากกระท่อมและวางลงพื้นดินด้านทิศเหนืออยู่ระหว่าง กระท่อมกับต้นมะขามโดยหลวงปู่หันหน้าเข้ากระท่อมขณะนั้นมีผู้นำน้ำดื่มบรรจุขวดมาถวาย2 ขวดหลวงปู่ได้เทน้ำรดตนเองจากศีรษะลงมาจนเปียกโชกไปทั้งตัวคล้ายกับเป็นการส่งน้ำครั้งสุดท้ายนายสัญชัยผู้ขับรถให้หลวงปู่นั่งเป็นประจำได้นำรถมาจอดใกล้ๆและช่วยกันหามหลวงปู่ขึ้นรถและขับต่อลงไปที่กระท่อมบ้านรุนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายสุขหรือนายดุงคนบ้านเจกอำเภอขุขันธ์ขับรถติดตามไปเพียงคนเดียวก่อนจะถึงกระท่อมนายสัญชัยได้หยุดรถที่หน้าบ้านนายน้อยเพื่อจะบอกให้นายน้อยตามไป แต่หลวงปู่ได้บอกให้นายสัญชัยขับรถไปที่กระท่อมโดยเร็วโดยบอกว่าเตวกระตวมเตวกระตวมกระตวมพอถึงกระท่อมได้อุ้มหลวงปู่ไปที่แคร่ในกระท่อม